تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطاء
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับกลับมาพบกันในช่วง2ของรายการเดือนแห่งอัลกุรอานนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วในตอนต้นว่าก็เราจะ
بالحب تلقى.
อ่านกุรอานกันนะครับแล้วก็พร้อมกับนำเสนอเรื่องของตัจวีดในขณะเดียวกันเราก็แนะนำในเรื่องของมัครอจในเรื่องการออกเสียงด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ควบคู่กันไปนะครับในเรื่องการออกเสียงในเรื่องของตัจวีดควบคู่กันไป ครับเรามาดูในที่เราได้อ่านไปในตอนเบรกแรกนะครับก็คือ สุเราะห์อันนะบะหรืออัมยาซาลูน16อายะแรกนะครับเดี๋ยวเราดูทีละอักษรนะครับดูทีละอายะแต่ละช่วง ที่บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมเนี่ยก็คือเมื่อจะอ่านกุรอานเนี่ยให้อ่านอันนี้นะครับโดยเฉพาะถ้าอ่านครั้งแรกก็คือเริ่มอ่านกุรอานครั้งแรกเลยให้อ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม และถ้าเราอ่านต้นซูเราะห์ก็อ่านเอาบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมต่อมานะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้อ่านต้นซูเราะห์ เช่นอาจจะไปอ่านกลางหรือช่วงท้ายอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้เริ่มต้นซูเราะห์ให้เราอ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมแล้วเราก็อ่านอายะห์ตรงนั้นเลย นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเริ่มต้นซูเราะห์นะ แล้วก็อ่านเป็นครั้งแรกให้อ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมแล้วก็อ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอันนี้ก็จะได้เป็นความรู้กับท่านพี่น้องนะครับว่าเราจะอ่านกุรอานจะอ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมตอนไหนอย่างที่บอกแล้วถ้าเริ่มอ่านกุรอานครั้งแรกเลยอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมและถ้าเป็นตอนต้นของซูเราะห์นะครับก็ให้อ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดูนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อะอูซุนะครับเรา ครับตัวฮัมซานี่เป็นอักษรที่อยู่ส่วนลึกสุดของ ลำคอนะครับส่วนตัวอีนเนี่ยจะเป็นอักษรกลางลำคอจะมีความแตกต่างอาอูนะครับอาอูดูตัวซานตัว ซานนี่จะเป็นอักษรปลายลิ้นจรดไรฟัน อะอูซุบิลลาห์อ่านอะอูซุบิลลาห์ไม่อะอูซุบิลลอฮ์ นะครับอันนี้มีรายละเอียดในเรื่องของลัฟซุลญะลาละห์มีสระใต้สระบนนะครับอันนี้ถ้ามีสระข้างล่างนี่อ่านเป็นอะอูซุบิลลาห์นะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมชัยฏอนิรรจีมนะครับเมื่อกี้รอบอกไปแล้วรอชิดาอยู่บนเราะให้อ่านเน้นเข้าไป ตัวยีมอักษรกลางลิ้นแล้วก็เน้นนะครับทั้งยาและก็ยีมอักษรกลางลิ้นทั้งคู่แต่ยีมนี่จะเน้นนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมพี่น้องสามารถอ่านตามได้เลยนะครับทาง MCR นี่ก็ ขึ้นให้ละมีจอของผมแล้วก็มีอายะกุรอาน นะครับแต่เดี๋ยว ถัดต่อไปมันจะเป็นอายะกุรอานเต็มตรงนี้เดี๋ยวดูว่าจะขยับยังไงได้นะครับ ต่อไปครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสมิลลาห์เราบอกว่ามีชิดดาบนลามอันนี้อ่านเน้นเข้าไปเมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วนะครับรับตุนจาลาลาคำว่าอัลลอฮ์อันนี้ บิสมิลลาฮิรนี่บอกไปแล้วรอก็มีชิดดาอยู่ก็ให้อ่านเน้นเหมือนกัน รอฮีมรอมีชิดดาให้อ่านเน้นเหมือนกัน นะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมให้มีความแตกต่างนะครับบ้านเราเรียกฮาใหญ่อันเนี้ยนะ คำว่าอัลลอฮ์นี่ฮาส่วนอัลเราะห์มานนี่อันนี้ฮาเล็กแล้วก็รอฮีมนี่ฮาเล็กฮาใหญ่นี่มันส่วนลึกสุดของลำคอส่วนฮาเล็กนี่จะเป็นส่วนกลางของลำคอฉะนั้นต้องมีความแตกต่างบิสมิลลาฮิรเราะห์ บิสมิลลา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมให้มีความแตกต่างระหว่างฮาใหญ่กับฮาเล็กถ้าฮาใหญ่นี่เป็นส่วนลึกสุดของลำคอส่วนฮาเล็กหรือไอน์กับไอน์เนี่ยนะก็เป็นส่วนกลางของลำคอ เรามาดู อายะห์กุรอานนะครับอายะแรก อัมมะยะตะซา อาลูน ตัวไอน์อักษรกลางลำคอนะครับ มีมเราบอกไว้แล้วมีมหรือนูนที่มีชิดดาให้เราอ่านอะไรครับอ่านเข้าไปช้าๆหรืออ่านลงเสียงเราก็อ่านว่าอัมมะ ประมาณ2ฮารอกา2กระดิกนิ้วบอกไปแล้วอัมมะยะตาซาอาลูนยะตาซาอาลูนนี่คือเรียกว่าเป็นมัด วาญิบ มัดวาญิบนี่อะไรครับมีเครื่องหมายยาวๆอยู่ข้างบน นะครับ ถ้าเป็นหลักนี่เขาจะบอกว่าตัวฮัมซะห์กับอักษรเสียงยาวอยู่ในคำเดียวกันฮัมซะห์ก็คือตัวนี้ อักษรเสียงยาวก็คืออาลิฟตัวเนี้ยยะตาซา นะครับฮัมซะห์คือตัวนี้กับอักษรเสียงยาวเป็นอาลิฟวาวยาหรืออาลิฟหรือวาวหรือยาเนี่ยอยู่ในคำเดียวกันแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะให้สังเกตง่ายๆแนะกับพี่น้องว่าถ้าเขียนฮัมซะห์ อาจจะเขียนอยู่กับพื้นอย่างนี้หรือว่าเขียนบนวาวหรือบน ยะอย่างเงี้ยถือว่าเป็นมัดวาญิบนะครับยาวประมาณ 5-6 ฮารอกะส่วนนี้อันนึงเรียกว่าเป็นมัดยาอิสจะเขียนฮัมซะห์อยู่บนอาลิฟหรือใต้อาลิฟดังนั้นเราก็จะมัดยาอิสถ้าเขียนฮัมซะห์อยู่บนอาลิฟหรือใต้อาลิฟเนี่ยเป็นมัดยาอิสอาจจะสั้นกว่าหน่อย นะครับอย่างนี้เป็นต้น นะอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราเจอเราก็จะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ อัมมะยะตะซา อาลูนอันนี้อ่านยาวหน่อยอัมมะยะตะซาอาลูนเป็นมัดวาญิบอ่านยาวมา 5-6 ฮารอกะนะครับต่อมาครับอานิน นบะอินอาซีมอานินเราบอกไปแล้วว่าบนนูนมีชิดดะ นูนหรือมีชิดดะให้อ่านอะไรครับอ่านหน่วงเสียงเราก็อ่านว่าอานิน นะครับอานิน2ฮารอกะตัวอีนอย่าลืมอักษรกลางลำคอ อานินนบะอินอาซีมอาซีมตัวอีนอักษรกลางลำคอแล้วตัวซออักษรปลายลิ้นมี3อักษรอักษรปลายลิ้นจะรดไรฟันซอซานซาซอ ซานซาซอ ซานซา อานินนบะอินอาซีม นะครับ ต่อไปครับอายะที่3อัลลซีฮุมฟีฮิมุคตะลิฟูน อัลลซีลามมีชิดดะห์บอกไปแล้วอธิบายไปแล้วลามมีชิดดะห์ให้อ่านอะไรครับอ่านเน้นถ้าเป็นลามกับรอมีชิดดะห์ให้อ่านเน้นอัลลซีอ่านเข้าไปเน้นเลย อัลลซีฮุมฟีฮินี่ฮาใหญ่นะบ้านเราเรียกฮาใหญ่แต่ อาหรับเขาก็ไม่ได้เรียกฮาใหญ่หรอกเราไปเรียกกันเองฮาเล็กฮาใหญ่ นะฮาใหญ่เพราะอะไรเราทำเสียงใหญ่ใช่ป่ะเราทำเสียงใหญ่มาจากเพราะมันส่วนลึกของลำคอ นะฮาเล็กเราอักษรกลางลำคอทำเสียงแหบๆเราก็เรียกฮาเล็กก็เราเรียกกันเองนะอันนั้นอ่ะให้เข้าใจว่าฮาใหญ่คืออะไรเนี่ยฮาใหญ่ฮาเล็กก็อะไรอักษรกลางลำคอ อัลลซีฮุมฟีฮิมุคตะลิฟูนมุค อักษรคอ อักษรคอเป็นอักษรที่อยู่ส่วนบนสุดของลำคอมีคอกับกอยน มุคตะลิฟูน <coughs> นะครับ อัลลซีฮุมฟีฮิมุคตะลิฟูนนะครับ ต่อมาอายะที่4ครับ มีชิดดะอยู่บนลามเราเห็นไหมชิดดะอยู่บนลามเราบอกว่าชิดดะบนลามหรือเราให้อ่านอะไรครับอ่านเน้น กัลลาซยะลามูนอย่าลืมตัวอินอักษรกลางลำคอยะไม่ใช่ยะยะเป็นฮัมอะไรเป็นฮัมซะ ยะเป็นฮัมซะนะครับนั้นเป็นตัวอินนะกัลลาซยะลามูน นะครับให้เป็นตัวอิน ต่อไปครับอายะที่5ครับ ตัวมีเมื่อกี้เราบอกแล้วถ้ามีมีมหรือนูนมีชิดะห์อ่านนะครับหน่วงมาแล้ว ซุมมะเนี่ยตัวซาซาอักษรปลายลิ้นจรดไรฟันนะซาอ่านว่าซุมมะ กัลลาชิดะอยู่บนลามชิดะอยู่บนลามนี่อ่านเน้น นะครับอ่านยังไงตัวแรกหน่วงตัวที่สองเน้น ซุมมะกัลลาเห็นไหมตัวแรกอ่านอะไรครับซุมมะอ่านหน่วงกัลลาอ่านเน้น ซุมมะกัลลาซยะลามูน เนี่ยครับซุมมะกัลลาซยะลามูนนะค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับซึ่งบางคนก็เรียนรู้แล้วนี่ก็ทบทวนกัน ต่อไปอายะที่6ครับ อัลัมนัจอะลิลอัรฎมิฮาดา อัลัม นัจอะลิน มาแล้วอันนี้คือเขาเรียกว่าก้อนกอลาอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราก็เรียนกันในครั้งต่อๆไป อาลัมนะจอะลินอักษรกอนกอละมี5อักษรครับกอฟตอบาจีมดานท่องจำนะกอฟตอบาจีมดาน ถ้าหนึ่งใน5อักษรนี้มีสุกูลอยู่ให้เราอ่านสะท้อนจีมเป็นอักษรอะไรครับ เป็นอักษรของก้อนกอละบ้านเราเรียกก้อนกอลอเมื่อก่อนผมเรียนนี่เขาก็สอนครูก็สอนมีก้อนกอลออ้าวก้อนกอลอก้อนกอลออันนี้ก้อนกอละในภาษาอาหรับก้อนกอละ อ่านได้อ่านสะท้อนแต่อันนี้เป็นก้อนกอละซุกรอนะเดี๋ยวเรารายละเอียดอินชาอัลลอฮ์เราค่อยพูดกันทีหลังมีซุกรอกุบรอสะท้อนน้อยสะท้อนมากแล้วมันเป็นยังไง อาลัมนะจอันนี้สะท้อนน้อยหน่อย อาลัมนะจอะลิลอัรฎอมิฮาดาอัรฎอ ตัวดอด เขาบอกว่าเป็นอักษรที่ออกเสียงยากที่สุดในบรรดาอักษรภาษาอาหรับ ตัวดอดเขาบอกว่าให้เอาข้างลิ้นของเราไปอัดกับหรือไปดันหรือไปอัดกับโคนฟันกรามด้านบน กรามด้านบนนะไม่ใช่ด้านล่างฟันกรามของเราอยู่ตรงไหนแล้วให้เอาข้างลิ้นของเราเนี่ยไปอัดกับโคนฟันกราม ยากไหมแค่พูดนี้ก็ยากแล้วครับ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงไหนโอ้มันโอ้ก็ถึงบอกว่ามันยากที่สุดแหละเขาบางคนก็บอกว่ายากที่สุดเลยในการออกเสียงดอด ให้ข้างลิ้นของเราอัดกับอะไรครับ โคนฟันกรามด้านบน อัร อัร อัลัมนะจอะลิลอัรฎนะให้ข้างลิ้นอัดกับอะไรครับฟันกรามโคนฟันกรามด้านบน อัลัมนะจอะลิลอัรฎมิฮาดา นะครับอัลัมนะจอะลิลอัรฎมิฮาดาอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะเราดูอายะถัดไปครับอายะที่7วัลญิบาละเอาตาดา อันนี้ไม่มีฮุกกลมอะไรมากก็เป็นยีมก็อักษรกลางลิ้นเน้นหน่อยวัล ญิบาละเอาตาดานะครับอันนี้ตั้งแต่อายะที่6 7 8อะไรมาเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ย นะ ตรงนี้อ่านยังไง อ่านง่ายๆคือถ้าเป็นสระคู่อย่างเงี้ยสระคู่ข้างบนแล้วมีอลิฟเนี่ยก็คือตัดให้เหลือสระเดียว มันเป็นสระซ้อนใช่ไหมให้เหลือสระเดียวมีฮาดันใช่ไหมปกติก็มีฮาดาตัดไปอันเดียวก็เหมือนดานอาดาอลิฟดาเอาตาดันใช่ไหมอายะที่7ก็เป็นเอาตาดาอย่างนี้เป็นต้น นะครับ วัลญิบาละเอาตาดา นะครับ ต่อไปครับ8ครับอายะที่8วะคอลักนากุมอัซวาจา นะครับ วะคอลักมาแล้วตัวกอฟ เราบอกไปแล้วอักษรกอละมี5อักษรกอฟตอบาจีมดานอ้าวกอฟเป็นหนึ่งในอักษรของกอนกอละมีสุกูลใช่ไหมเราบอกแล้วถ้ามีสุกูลให้เราอ่านสะท้อนแต่อันนี้สะท้อนน้อยหน่อยเป็นก้อนกอละซุกรอ วะคอลักสะท้อนครับวะคอลักนากุม อัซวายาตัวซายครับ ซายอักษรช่องลิ้นซอดซีนซาย สามอักษรนี้เป็นอักษรช่องลิ้นครับซอดซีนซาย ลองออกเสียงซายดูครับทำเสียงอย่างเงี้ย นะ อัซ ไม่ใช่อัสวายาแต่เป็นตัวไซอัซอัซ วาจาตัวยีมเน้นเสียงครับอักษรกลางลิ้นแล้วก็เน้นเสียงนะครับ วะคอลักนากุมอัซวาจา วะคอลักนากุมอัซวาจาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาอายะที่9ครับ วะญะอัลนานามะกุมซุบาตา วะญะอัลนาตัวยีมครับอักษรกลางลิ้นเน้นนะ วะญะอัลนาตัวอีนอย่าลืมอักษร กลางลำคอ วะญะอัลนานา มะกุมซุบาตา อันนี้อะไรครับก็ไม่มีฮุกมมัดอะไรมากมายก็จะเป็นเรื่องของมัครอดการออกเสียงที่เราบอกไปแล้วเนี่ย อักษรหรือฟอนต์หรือคอตเนี่ยเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรครับอัลรอสอัลอุสมานีอันนี้พิมพ์ที่มะดีนะห์แล้วก็ตอนนี้เริ่มแพร่หลายในบ้านเราก็จะเป็น คอตหรือฟอนต์อย่างเงี้ยแล้วก็สวยด้วยนะครับแล้วก็สระนี่ก็ชัดเจน แล้วก็ถือว่าเป็นกุรอานหรือว่าการเขียนที่ถูกต้องที่สุด หมายถึงว่าเพราะว่ามีการตรวจทานจากบรรดานักอ่านเนี่ยเป็นจำนวนนับ10ท่านเลย10กว่าคน20คนนี่มีนักวิชาการที่เป็นกุรเราะห์นักอ่านและหลากหลายประเทศแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องเรื่องการเขียนในเรื่องของสระนี่เขาตรวจสอบละเอียดมากนะครับจึงถือว่าเป็นมุสฮับหรือเล่มหรือการเขียนนี้ที่ถูกต้องที่สุดเลยนะครับในขณะนี้ ดูอายะที่9ต่อวะญะอัลนานะมะกุมซุบาตา อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับต่อไปครับอายะที่10ครับ วะญะอัลนัลไลลลิบาซา ตัวยีมเหมือนกันอักษรกลางลิ้นเน้นนะครับ และเราเห็นแล้วว่ามีชิดดาอยู่บนลามเราบอกไว้แล้วว่าถ้ามีชิดดาอยู่บนลาม หรือเราะให้อ่านอะไรครับอ่านเน้น เราก็ต้องอ่านวะญะอันนัล วะญะอันนัลไลลลิบาซาเห็นไหมครับอ่านเน้นเราบอกไว้แล้วมีลามกับเราะถ้ามีชิดดาบนลามเราะให้เราอ่านเน้น นะครับ ต่อไปครับอายะที่11วะญะอันนัน นะฮารมะอาชา ตัวยีม วะญะอันตัวยีมเน้นเหมือนกัน มาแล้วครับนูนมีชิดดาอยู่บนนูนเราบอกไว้แล้วมีชิดดาอยู่บนนูนกับมีมสองตัวนี้ให้เราอ่านอะไรครับอ่านหน่วงเราก็อ่านหน่วงเข้าไปวะญะอันนัน นะฮารมะอาชา วะญะอันนันนะฮาหน่วงเข้าไปเลยมาอาชา อย่าลืมตัวอีนอักษรอะไรครับกลางลำคอ ทีหนึ่งนะครับวะญะอันนัน นะฮารมะอาชา ต่อไปครับอายะที่12 وبنينا فوقكم سبعا شدادا เอาละอันนี้ก็จะมีฮุกกลม5เข้ามาและเรื่องของนูนตายหรือสระซ้อนอินชาอัลลอฮ์มีโอกาสในครั้งต่อๆไปก็จะได้นำเสนอ ว่าบาไนนาฟาวกอกุม ซะบอันบาเป็นอักษรกอละกอฟตอบาจีมดานอ๋อแล้วมีสุกูลใช่ไหมมีสุกูลให้เราอ่านนะครับสะท้อนเรียกว่าก้อนกอละซุกรออ่านซับอ่านสะท้อนซับอัน ต่อมาครับตันวีนหรือสระซ้อนเนี่ยพบกับตัวชีน หรือว่าตัวเชนเนี่ยนะเป็นอิคฟะอิคฟะให้เราอ่านก้ำกึ่งครับ อ่านก้ำกึ่งหรืออ่านซ่อนเสียง ก็คือไม่ได้อ่านว่าซาบะอันชัดๆและก็ไม่ได้อ่านกล้ำเข้าไปในตัวหลังมันแต่อ่านเหมือนซ่อนเสียงอ่านก้ำกึ่งแล้วแต่คำที่จะใช้อ่านว่าซาบะอัน นะครับอาจจะงองูนิดๆแต่ไม่ถึงกับงองูไม่ซาบะอัน นะครับอ่านซ่อนเสียง หรือว่าอ่านก้ำกึ่งตรงนี้จะเป็นเรื่องของฮุกกลมในเรื่องของสระซ้อนอันอินอุนและก็นูนตายอันนี้จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับก็จะเกิด5ฮุกกลมอินชาอัลลอฮ์ก็จะได้นำเสนอ ตรงนี้ซาบะอันชีดาดา นะครับดูอีกทีนะครับวะบะนัยนาฟาวกกุมซะบะอันชีดาดา นะครับ วะบะนัยนาฟาวกกุมซะบะอันชีดาดา นะเข้าใจนะครับทำไมเข้าใจก็เรียนไปเรื่อยๆอินชาอัลลอฮ์ก็จะได้เข้าใจ อ้าวสี่อายะสุดท้ายครับในวันนี้ วะญะอัลนาซิรอญัวฮาจามาละตัวจีมอักษรกลางลิ้นแล้วก็เน้นนี่ นะครับ ซีรอญัตัวซีนอักษรช่องลิ้นนะครับ ลมออกมาเลยซีซี ซีรอญาตันวีนมาแล้วอันนี้เราจะได้ไปเรียนเรื่องของสระซ้อนเรียกตันวีนก็คือสระซ้อนอันอินอุนหรือนูนตายเนี่ยนะ ก็มาดูตัวหลังวันว่าเป็นอะไรอ๋อมันมาพบกับวาว วาวเป็นในเขาเรียกเป็นอักษรของอิดกอมมะอันกุนนะ นะครับอิดกอมมะอันกุนนะหรืออิดกอม อิดกอมมะอันกุนนะนะครับหรืออิดกอมบินกุนนะก็คือให้มีการอะไรครับให้มีการกล้ำแล้วก็หน่วงเสียงเราก็อ่านว่าปกติอ่านว่าซีรอจันแต่นี่ตัวหลังมันเป็นวาวอิดกอมอันกุนะก็คือการอ่านกล้ำก็คือต้องเข้าไปในวาวอ่านว่าซีรอเจ้าเข้าไปในวาวแล้วก็ให้หน่วงเสียงด้วยนะครับ อิดกอมกุนะคืออ่านกล้ำพร้อมกับหน่วงเสียง ก็คือซีรอเจ้านอกจากอ่านเข้าไปในวาวแล้วเนี่ยให้เราอะไรครับอ่านหน่วงด้วย วะญะอัลนาซิรอญะ วะฮาจาอย่าลืมอันนี้ฮาใหญ่ นะครับและตัวสุดท้ายเป็นตัวจีมให้อักษรกลางลิ้นแล้วก็เน้นเสียงนะครับ ให้ทีนะครับ วะญะอัลนาซิรอญะ วะฮาจา วะญะอัลนาซิรอจัวฮาจาครับอย่างนี้เป็นต้นก็อินชาอัลลอฮ์ ไปถึงตันวีนอาสระซ้อนอันอินอุนหรือนุนใต้เนี่ยเราก็จะมี5ฮุกกลมเนี่ยเราก็จะได้พูดนะครับเมื่อไปถึงตรงนั้น อายะที่14ครับ وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا นะครับวะอันซันนาอ๋อนูนตายมาละที่เราบอกว่านูนตายสระซ้อนอันอินอุนเนี่ย1ใน4ตัวเนี้ยถ้าเจอ1ใน4ตัวนี้ให้ดูตัวหลังมันว่าเป็นตัวอะไร นะครับแล้วเราก็จะได้รู้หลังจากนูนตายตัวเนี้ยไม่ใส่สระนี่ก็คือนูนตายพบกับอะไรครับซายซายเป็นอักษรของอิกฟะอิกฟะให้อ่านยังไงครับก้ำกึ่งพร้อมกับหนุ่งเสียงอ่านไงวะอันซันนา อ่านไงครับอ่านว่าวะอันซันนามีนัลมุอซิรอติ มีมอูอีนมุ นะครับมุไม่มุถ้ามุเนี่ยเป็นฮัมซะ อันนี้เป็นตัวอีนมุมุ นะครับมินัลมุอซิรอติมาอันซัจญาจามาอัน เราเห็นเครื่องหมายยาวๆบนนี้เนี่ย นะครับแล้วก็ฮัมซะ อย่างนี้เนี่ยเขียนกับพื้นอย่างเงี้ยนะครับเราบอกไว้แล้วหรือว่าเขียนบนวาวเขียนบนยะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมัดวาญิบให้อ่านยาวมัน 5-6 ฮารอกะ นะครับมาอันมีสระซ้อนอีกสระซ้อนบนฮัมซะนี่มาพบกับตัวซะซะเป็นอักษรของอะไรครับเป็นอักษรของอิกฟะก็ให้เราอ่านก้ำกึ่งพร้อมกับหน่วงเสียงอ่านว่ามา อัน มา อันซัจญาจานะครับ ถัดมาตรงนี้นิดนึงเนี่ยตัวซานี่เป็นอักษรปลายลิ้นจรดไรฟัน อ่านอะไรครับอ่านว่าซัดยาจาซัดตัวซานะ ซัดยาจาแล้วก็ตรงนี้เป็นยีมสองตัวเลยเน้นทั้งคู่เลย นะครับอ่านให้ฟังอีกทีนะครับ وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อพี่น้องจะอ่านตามไปด้วย وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا ต่อมาครับสองอายะสุดท้ายในวันนี้นะครับ لنخرج به حبا ونباتا لنخرج ตัวจีมนะครับ บีฮีตัวนี้อ่านว่าบีฮีก็จะมีเขียนยาตัวเล็กๆไว้ตรงนี้เหมือนเป็นตัวสะกด เราลองสังเกตดูเราไม่อ่านว่าบีฮีเราอ่านว่าบีฮีเหมือนบะฮาอีฮียาฮีนะ เป็นยาตัวเล็กๆเขาจะเขียนไว้อ่านว่าบีฮีฮับเบามาแล้วสระซ้อนที่เราเคยบอกไปมันมาพบกับอะไรอ่ะพบกับวาว วาวเป็นอักษรของอิดกอมอันกุนะยาวาวมีมนูนนี่ต้องจดจำนะครับ เราให้อ่านกล้ำพร้อมกับอะไรหน่วงเสียง อ่านกล้ำพร้อมกับอะไรหน่วงเสียงลินุคริจบิฮิฮับบัวนะบาตา ลินุคริจบิฮิฮับบัวนะบาตาสุดท้ายครับ วะญันนาตินอัลฟาฟาเราบอกไปแล้วว่าชิดดาอยู่บนนูนหรือบนมีมให้เราอ่านนะครับหน่วงเราอ่านว่าวะญัน นาวะญัน นา สระซ้อนพบอลิฟหรือพบฮัมซาครับเป็นอิซฮาร์ให้เราอ่านชัดไม่ต้องหน่วงอะไรทั้งนั้นเลยอ่านชัดวะญันนาตินอัลฟาฟาอ่านชัดบนสระซ้อนตรงนี้วะญัน นาตินอัลฟาฟา นะครับวะญัน นาตินอัลฟาฟา ก็เป็นอายะที่1ถึง16ในซูเราะห์อันนะบะก็ช่วงท้ายของรายการแล้วครับก็ ขอมาอัพที่เวลานั้นหมดเสียก่อนนะครับเวลาหมดเสียก่อนแล้วก็ บางคนอยากจะโทรมาเนี่ยผมคิดว่าคงจะมีคนที่อยากจะโทรมาแล้วไหนบอกว่าเปิดสายให้โทรแล้วก็นะไม่ มาอัพจริงๆนะครับเวลาหมดอินชาอัลลอฮ์ในวันจันทร์เนี่ยเราจะได้มาคุยกันต่อนะวันจันทร์เนี่ยจะมาต่อจากตรงเนี้ยนะครับมาต่อกันตรงนี้แล้วก็ นะครับอธิบายเพิ่มเติมเรื่องของตัจวีดต่างๆแล้วก็อินชาอัลลอฮ์มีเวลาก็จะเปิดสายให้ตรงนี้นะครับการบ้านนะอย่าลืม การบ้าน อันนี้เราให้เป็นการบ้านนะอายะที่17ถึง30เนี่ยให้ฝึกอ่านมา ซูเราะห์อันนะบะต่อมาเลยนะครับประมาณตรงเนี้ยก็ถ้าเป็นมุสฮับของมะดีนะห์นี่ก็จะจบหน้านั้นพอดีเลย นะครับจบหน้านั้นอายะที่30นะครับอายะที่30 17ถึง30นะให้เป็นการบ้านเนี่ยตั้งแต่อินนายามันฟัสลิกานามีกอตา17ไปจนถึง30อันนี้ให้เป็นการบ้านนะครับก็วันนี้เนี่ยเวลาหมดจริงๆแล้วขอมาอัพกับท่านพี่น้องนะครับที่ ไม่ได้เปิดสายครับเพราะว่าอธิบายตัจวีดอินชาอัลลอฮ์ก็ครั้งต่อไปก็อาจจะให้กระชับหน่อยนะครับหรืออาจจะให้อายะนี่น้อยนิดนึงเพื่อที่ได้มีเวลาในการที่จะโทรเข้ามานะครับร่วมรายการตรงนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับรายการเดือนแห่งอัลกุรอานก็คงต้องจากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับพบกันในวันจันทร์ครับ 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับสำหรับวันนี้จากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطاء.